มาปั้ง ไคล์ skill ล่างครับ เราน่าจะได้ออก skill ก่อนนะนี้ โอเคมาวัด damage ตรงนี้ครับ1 ล้านครับผมโอ้โห1.5 ล้านครับ กราบสวัสดีเพื่อนชาว SAKDAWAVE ทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมอยู่กับเกม Seven Knights Rebirth กับคอนเทนต์ที่เลย การตีปราสาทกิลนั่นเองนะซึ่งในวันนี้เป็นในส่วนของดวันเดลโลนั่นเองนะครับผมซึ่งผมเนี่ยตีได้นะ บอกเลยว่าคะแนนโดดสุดในกิลในตอนนี้นั่นเองนะครับผมอยู่ที่1,070,000นั่นเองเนาะกับตัวละครที่ผมใช้บอกเลยว่า C น้อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทากะแค่ C1 หรือแม้แต่คายที่เป็น C3 บิสกิต C1 และราเชล C0 แต่ที่สำคัญหลักๆ ก็จะมีในส่วนของจินนั่นเองนะครับผมมากัน debuff ในวันนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยในส่วนของทีมกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าผมใช้อะไรกันบ้างนั่นเองเนาะเริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมกับพี่จินนั่นเองนะครับผมใส่เป็นในส่วนของ Crit Rate และ Crit Damage นั่นเองนะแล้วก็พยายามทำ Attack ให้น้อยๆนะครับผมเพราะว่าบิสกิตเนี่ยมันจะไป buff ตัวที่ Attack Damage เยอะที่สุดในทีมไงไอตัวเนี้ยมันเป็น C6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเราทำ damage สูงๆเนี่ยมันก็จะเด้งในส่วนของจินนั่นเองนะครับผมเวลา buff มันจะไป buff ที่จินนะนี่ผมลองมาแล้วเนาะ Crit Rate เนี่ยผมทำไปที่ 85 นะครับผมแล้วก็ crit dam ผมทำไปที่ 216 นั่นเองเนาะ เหตุผลทำไมผมถึงทำแค่ damage ที่ 2867 นั่นเองนะครับผมเนื่องจาก passive ของเจ้าตัวจินเนี่ยมีในส่วนของกันใบใช่ไหมมีกันใบ2 turn ซึ่ง ปราสาทในวันนี้มี debuff ในส่วนของใบนั่นเองนะครับผมดังนั้นเราต้องใส่จินมาเพื่อกัน debuff <coughs> และอย่างที่ผมบอกครับผมก็คือหากตนเอง HP น้อยกว่า 50% จะได้รับโล่อันนี้เลยครับผม นี่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพมันมี buff damage ในตัวนั่นเองนะสำหรับพี่จินนะก็คือเราพยายามทำ attack น้อยๆนะครับผมบิสกิตจะได้ไม่ buff ในตัวของจินนั่นเองเนาะก็คือ เลือดน้อยกว่า 50 มีเด้งโล่แล้วก็มีเพิ่มกายนะแล้วก็มีกันใบอันนี้หน้าที่หลักของจินเลยนะครับผมส่วนไอ้ skill โชริวไอ้พวก skill ต่างๆอันเนี้ยผม ไม่ได้ใช้ใน wave นั่นเองนะตอนที่ผมทำคะแนนได้1 ล้านนั่นเองนะครับผมไม่ได้ใช้เลยเนาะก็คือไม่ได้เอามาเคลียร์ creep อะครับผมหลักๆที่เอาไปเคลียร์ creep จะเป็นในส่วนของนี่เลยครับผมพี่ทากะของเรานั่นเองเนาะทากะครับผมใส่เป็นในส่วนของอุปกรณ์เซตไฮดรานั่นเองเนาะจะเห็นได้ว่า stat เนี่ยไม่สวยเลยนั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็น crit rate crit damage หรือว่าแม้แต่ อายภาพอะไรพวกเนี้ย เซตมันไม่ค่อยสวยนะก็คือใส่แค่อุปกรณ์ตามมีตามใช้นั่นเองเนาะอ่ะ passive ของทากะนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของศัตรู3คนเรียงตามลำดับพลังโจมตีสูงสุดเมื่อโจมตีทั้งหมดของตัวเองทำงาน2ครั้งมอบ buff กรงเล็บเหยี่ยวก็คือขยับตัว2ครั้งได้ buff กรงเล็บเหยี่ยว 100% แล้วก็ทับซ้อนได้2 stack สูงสุด8 stack นั่นเองก็คือเพิ่มความเสียหายกายภาพที่ได้รับ 3% นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นอัพ skill เนี่ยเมื่อ skill ตนเองทำมา1ครั้งจะสร้างความเสียหายทั้งหมด ไม่มีผลถูกโจมตี1ครั้งเนาะแล้วก็ C2 ปริมาณความเสียหายที่ได้รับจากกรงเล็บเหยี่ยวเป็น 4% จาก 2% เนาะเอ้ยจาก 3% เป็น 4% สำหรับผมนี่ทากะเอามาแค่เคลียร์ลูกน้องแล้วก็เอามา buff damage เพิ่มเติมนะมีว่าเพราะว่ามันมีในส่วนของการโจมตี3เป้าหมายนะครับผมทั้ง2 skill เลยเนาะสำหรับทากะนั่นเองนะครับก็พยายามให้ Attack น้อยกว่าตัว damage หลักเราก็คือคายนั่นเองนะครับผมต่อมาบิสกิตนี่เหมือนเดิมครับผมเซตนี้2เป็น4บล็อกเหมือนเดิมนะถ้าทำบล็อก100ได้ยิ่งดีนี่ผมทำได้แค่บล็อก82นะหลักๆที่ควรอัพ skill นะก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยไอตัวช่างตีเหล็กมีในส่วนของลด def นั่นเองนะครับผมเป็น 24% แล้วก็ไอตัวเนี้ยควรอัพนะมันจะเพิ่มในส่วนของอัตราจุดอ่อนกับความเสียหายบอส 54% กับความเสียหายบอสอีก 40% นะครับผมสำหรับเจ้าตัวบิสกิตเนาะหลักๆก็มีแค่นี้เลยราเชลจำเป็นมากนะเอามาเพิ่มจุดอ่อนแล้วก็เอามาปานกฟีนิกซ์นะครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นโดน damage กายภาพ แรงขึ้นนั่นเองเนาะเพิ่มความเสียหายกายภาพแล้วก็ลดเกราะนะครับผมแล้วก็ถ้าสา skill นี้ได้เนี่ยจะทำให้ เดลป่าเดลเราเนี่ยออก skill ค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะลดพลังโจมตีกับลดปริมาณความเสียหายไอตอนที่ผมได้คะแนน1ล้านเนี่ยผมไอตัวราเชลมันไปปักโดนเดลพอดีไงมันทำให้ตอนนั้นอ่ะคือแบบเดล damage เบามากแล้วผมอ่ะสามารถตีกันได้รัวๆเลยนะต่อมาในส่วนของพี่คายผมพี่คายนี่ผมยังไม่ได้อัพ skill passive เลยนะพี่คายเป็นตัว damage หลักเรานะครับผมควร damage ที่จะเยอะที่สุดในทีม cri 100% นะรวมกับ passive นั่นเองครับ67บวกไอตัวนี้ 6% นะครับเป็น73บวก27จาก passive เป็น 100% แล้วก็ cri dam 252นะแล้วก็อัพ skill มาเป็นที่เรียบร้อยนะใส่เป็น cri rate cri damage แล้วก็ attack 2ช่องนั่นเองนะครับผมเน้นไปทาง cri rate cri damage เนาะถ้าใครทำจุดอ่อนได้เพิ่มเติมได้เนี่ยจะสวยมากๆเลยนะสำหรับพี่คายสัตว์เลี้ยงที่ใช้นะจะเป็นในส่วนของนี่เลยน้อง อีรีนั่นเองมีเพิ่มกายให้ในทีมอีก 17% นะครับผมมาดูกันว่าตานี้ผมจะโชคดีเหมือนตาที่ผมตีได้1ล้านไหมนี่ผมเหลือ2ไม้นั่นเองเนาะโดย skill หลักๆที่ผมใช้นี่ครับผมก็จะไปให้ทากะออกก่อนนั่นเองแล้วก็ตามด้วยพี่คาย skill บนแล้วก็พอถึง wave 3ก็จะเป็นในส่วนของน้องบิสกิต buff นั่นเองนะ Let's go ครับผม อ่ะอย่างที่ผมบอกครับทากะ
ความเจ็บปวดเป็นแค่ชั่วคราว
สาดไปครับ ความเจ็บปวดครับปั้ง โอเคเหลือ1เป้าครับผม และพี่คายจะโจมตีปกติ1ฮิตครับปังเรียบร้อยครับ อันนี้พี่คายปาโซ่ไป และเดี๋ยวโซ่มันจะตกอีกหนึ่งรอบนะทุกคนปัก ปัง เราวางพี่จินไว้หนึ่ง skill ก็ได้นะกรณีที่เราไม่สามารถเคลียร์หมดนะครับอันนี้ใครจะโจมตีปกติหนึ่งรอบปุ๊บ โอเค และโซ่ตกครับ โซ่ตกแบบนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต
ข้าจะนำทางไปสุสานให้เอง
ลด damage ก่อนได้ไหม โอเคลด damage ไม่โดนครับผม
ยมทูตเอ๋ย
ยมมาทูตมาครับปัง ลด damage ไปก่อนครับ ไม่ใช่ลด damage นี้เพิ่ม damage เพิ่มความเสียหายนะ ลากาดครับ ปึ้งโอเคโดนบิสกิตรอดแล้ว wave นี้รอดแล้วครับ แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับผมเพราะว่าทีมเราเนี่ย ถ้าโดนเดลสับไอตัวเนี้ยเดล skill เนี้ยครับผมมันถ้าสับแล้วมีตัวตุยเย่ใช่ไหมมันจะได้ chain attack ก็คือได้ตีอีกรอบครับผม อันนี้ก็ปล่อยให้หน้าที่เป็นตัว damage เราทำงานไปนะปัง ผมบอกเลยว่าแรงมากครับป่าคายนี่ปาไป200,000แล้วนะ หูเจ็บครับเจ็บ ตีไปอีกรอบครับ
ย่อมต้องชดใช้
30,000ครับไม่ติดอะไรเลยติดแค่ cri นะ ตีบ
พายุ
อายุครับ ปังและเดี๋ยวเดลนะจะสาด skill ไอตัว
จงดูให้
มัจจุราชมานะเราหวังลด damage นะครับ โดนเดลหน่อยไหม สวยครับอันนี้โดนเดลครับผมลด damage ไปนะ หวังว่าจะสับโดนราเชลอย่าสับโดนบิสกิต โอเคครับเห็นไหม damage มันลดไปเยอะมากเลยนะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม และก็พี่คาย โอ้ปุ๊บ อันนี้เราเสียอย่างเดียวตอนลดเกราะนะมันลดเกราะไม่ติดไอเราไม่ได้ลดเกราะนะตามเมื่อกี้ ตัดไปครับ โอเคราเชล540,000ครับผม570,000ตอนนี้ พี่คาย เด็ดค่าปุ้งนะ700,000แล้วครับ แต่อากาศน่าจะได้ออกอีกหนึ่ง skill นะครับผม ตับไป
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ฟังโอ้โหไม่ติดคลี งามไส้มากครับช็อตนี้ เดี๋ยวมาทูดครับโอเคพี่ทากาบินครับ โอเคเด้งไปปึ้มแข็งแกร่งกว่าเดิมครับ ลาขาดโอเคน้องบิสกิตบึ้มตุยเย่ไปหนึ่งรอบ ลาเชลโดนไป โอเคครับยังดียังดี อันนี้เดี๋ยวเอาจินไปก่อนนะ ถ้าคายทันนะครับผมคายไม่น่าทันนะโอเคคายไม่ทันครับ พี่จินไปก่อนนะปึ้ง อันนี้ไม่รู้ถึงล้านไหมนะทุกคน เดี๋ยวปานกราเชลไปก่อนครับ มาปั้ง คาย skill ล่างครับ เราน่าจะได้ออก skill ก่อนนะนี้ โอเคมาวัด damage ตรงนี้ครับ1 ล้านครับผมโอ้โห 1.5 ล้านครับ และพี่เดลศาสตร์มาปัง พี่คายตีหน่อยพี่คายตีปกติหน่อยเรียบร้อยครับผม1.6 ล้านนะครับผมโอ้โห ได้น้อยกว่านิดนึงนะแต่ว่าก็ยังอยู่ในหลัก1 ล้านนั่นเองนะครับผมนี่ถือว่าดีมากนะนี่ยังซวยมาซวยตรงที่ว่าตัว damage เราเนี่ย <laughs> ตัว buff damage เรามันตุยเย่กันไปก่อนนะไม่ว่าจะเป็น บิสกิตพวกนี้มันตุยเย่ไปก่อนนะถ้าบิสกิตยังอยู่มันได้ buff จุดอ่อนอีกทีนะผมว่าน่าจะได้คะแนนเยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมก็ บอกเลยว่า เซตนี้ของดี very good นะครับผม สุดๆอะเนาะก็ใครที่ เติมน้อยครับเป็นสายเติมน้อยสีน้อยๆเนี่ยก็ลองนำไปประยุกต์ปรับใช้กันได้เนาะสำหรับทีม เจ้าตัวลงปราสาทตัวนี้นะเดี๋ยวผมก็จะรีบตัดและก็รีบลงคลิปนะอาจจะดึกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ฝากไว้ด้วยนะก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ